เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยหรูท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับ Accord โฉมท้าย 2 ก้อนนะครับ เครื่องดีเกียร์ดี สีสันเงางาม สวยทั้งคัน บอดี้ดีครับ ไม่มีชนหนัก เนี่ยพร้อมใช้ได้เลยช่วงล่างแน่นหนึบนะครับ รุ่นนี้ ขับดีวิ่งดีด้วย เครื่องแรงภายในสะอาดนั่งนิ่มสบาย เบาะสภาพดีครับฟูฟูไม่ขาดไม่แฟบ สวยงามทั้งข้างหน้าข้างหลัง เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ เกียร์ครบทุกเกียร์กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทุกบาน แผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุด เครื่อง VTEC นะครับของเครื่องเดิมๆแห้งๆ ตะเข็บซ้ายขวารอยพับรอยอาร์คอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนัก เล่มเอกสารครบ ภาษี 68 นะครับ พร้อมใช้ได้เลย ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยสภาพดีเลือกซื้อกันประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับรถสวยๆถูกๆเลือกซื้อกันทุกวัน คันนี้อยู่เทพารักษ์สมุทรปราการครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อน เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ